กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะและสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Mahjong Ways สองครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงนะในกลุ่มโกไทม์ของเราฮะเขาบอกว่าเกม Mahjong Ways หนึ่งมันแข็งนะเออแล้วก็วันนี้มันมีการอัปเดตครับครับเดี๋ยวผมขอมาลองจัดดูก่อนแล้วกันเนาะใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับครับจะมีการแจ้งเกมสามค่ายฮะ พี จี Joker Pragmatic ค่ายละสี่เกมครับครับสามารถไปเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ฮะหรือจะมาดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะเขาบอกว่าเกมมันแข็งผมก็เรียกนะผมก็เลยมาลองจัด Mahjong Ways สองดูครับครับโอเคประมาณนี้ฮะยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Mahjong Ways สองเพื่อนครับไปฮะ โอเคมาครับเพื่อนครับในรอบนี้เรามีทุนมาที่สามร้อยแปดสิบบาทครับเพื่อนครับเดี๋ยวขอมาเริ่มต้นที่ bet บาทเหมือนเคยครับเพื่อนครับขอลองดูหน้าลงหน้าลายฮะว่ามีลายกินลายครับนวลลาย combo หรือเปล่าโอ้โห โอ้โหเต็มหน้าแผงเต็มหน้ากระดานไปเลยครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปเพื่อนโอ้โห combo สวยจัง เป็นชุดครับเพื่อนครับอ่าแบบนี้น่าจะเอาเรื่องนะวันนี้นะอ่ะมาฮะดูกันยาวๆเพื่อนครับเช่นเคยฮะเราก็อย่างที่บอกครับต้องภาวนะอย่าให้มันเข้าสองอย่าให้มันเข้าฟรีใน bet สามเอ้ยใน bet บาทเด้อชิบหายโอ้โหมาสองตัวสองตัวแบบนี้น่ากลัวไหมครับ เฮ้ยถ้าเข้าฟรีใน bet บาทนี่คือความบรรลัยให้อย่างที่ผมเคยบอกเสมอไหมครับโอกาสที่มันจะได้กินได้กำไรเนาะน้อยครับไหมครับ <laughs> มาลองดูฮะอ่ะ เริ่มหายไปแล้วฮะ scatter สองตัวเพื่อนครับโอเคมีคำนวณมี combo ดีอยู่ครับเพื่อนครับ แบบนี้เราก็ค่อยๆขึ้นได้เนาะ มาครับเพื่อนครับ แปดหมุนฮะ
东园一点红。
โอ้ยหย่ำเบ้ง
二条。
มาเพื่อนดูดิมีโอ้โหนึกว่า combo ครับเพื่อนครับขาดช่องหนึ่งไปโอ้ย scatter สองตัวอีกแล้วปะโถเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้ามาเด้อขอสัก bet สิบก็ได้นะเดี๋ยวผมค่อยไล่ bet ไปนะอ่ะมาฮะเราปรับเป็น bet ห้าเลยแล้วกันเนาะไปเฮ้ยกดไม่ติดอ่ะมาครับเพื่อนครับ bet ห้าสิบหมุนครับเพื่อนครับเดี๋ยวเราจะขึ้น bet สิบเป็นสามสิบหมุนเลยเนาะมาครับเพื่อนครับโอ้โห combo มาหน่อยคำนวณมาหน่อยเพื่อน
一点红。
เอ้ยสั่นสั่นทำไมล่ะสั่นไม่สั่นสู้เลยปะโถอ้าวชิบหายอีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้ยเข้ามาใน bet ห้าฮะ bet ห้ามันจะจ่ายเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะลองดูครับเพื่อนครับ อย่างน้อยก็ bet ห้าก็น่าจะจ่ายบ้างแหละเนาะอ่าโอเคมาเข้าไปเพื่อนสวย ริ้วเบ่งโอ้โหขาดหลังคาช่องหนึ่งครับเพื่อนครับห้าสิบสามบาทฮะยังเหลืออีกแปดหมุนครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปเพื่อน หมับเข้าไปโอ้ยสวย ซื่อเบ่งสวยงามครับเพื่อนครับต่อเนื่องมาห้าจุดเพื่อนโอ้โหเป็นสองจุดแทนเบาฮะห้าจุดโอ้โหไม่ลงไม้ครับเพื่อนครับ เก้าสิบหกบาทอยู่ฮะยังหกเหลือหกหมุนครับเพื่อนครับ อือว้าว อือว้าว เฮ้ยเออ มับไปโอ้โหแม่งไม่มี combo สวยๆแล้วครับเพื่อนครับเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ฮะสองหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับขอให้มันลงมาเด็ดๆหน่อยฮะมับ สุดท้ายเพื่อน โอ้ยชิบหาย เก้าสิบเจ็ดบาทโอ้กูละเศร้าแทนเศร้าใจครับเพื่อนครับ แม่ เข้าฟรีมาใน bet ห้าเก้าได้มาเก้าสิบเจ็ดบาทโอ้ ทุเรศกับ bet บาทอีกนะ อืม นี่แหละบางทีที่แบบผมบอกเนาะมันเข้าเร็วไปก็ไม่ดีครับเพื่อนครับ แหม เข้ามาใน bet บาทยังเศร้าแล้วคิดว่าเศร้าแล้วเนาะเข้ามาใน bet ห้าได้มาเก้าสิบเจ็ดบาทนี่ยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่ครับเพื่อนครับ โอ้โหมาต่อเนื่องครับเพื่อนครับผมคิดว่าแบบ โอกาสคำนวณด้านนอกมันน่าจะดีกว่าครับเพื่อนครับดูแล้วแบบนี้นะโอ้ยไม่ดีแล้วฮะไป กูขึ้น bet เลยฮะ bet ยี่สิบต่อเนื่องครับเพื่อนครับ รอบนี้ขอสามสิบหมุนเลยฮะมาวัดกันไปเลยฮะถ้ามันไม่แตกนอกก็เอาให้หมดครับเพื่อนครับ โอ้โหมาจองเล่นกูแล้วครับเพื่อนครับเออสวยเพื่อนสองตัวโอ้โห ไม่มึงถ้ามึงเข้ามาใน bet สูงอีกสักรอบเนาะน่าจะบันเทิงกว่านี้ครับเพื่อนครับ โอ้โหซันเบ้ง อ่ะลองดูครับเพื่อนครับยี่สิบหมุน วับเข้าไปโอ้โหมีวายสองตัวแม่งไม่มีตัวกินอีกปะโถแม่งเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ววันนี้ในรอบนี้ครับเพื่อนครับโอ้โหชิบหายสิบแปดหมุนครับ ขอเด็ดๆหน่อยเพื่อนคำนวณโอ้โหสองตัวสองตัวเพื่อนเออมาสองตัวแบบนี้มึงเข้าฟรีเถิด ซันเบ้งสวยงามครับเพื่อนครับ หลังคาโอ้โหดอกนี้สวยหมักเข้าไปเพื่อนเป็นชุดครับเพื่อนครับโอ้โหยังมีแม่งเออ comeback กลับมาเฉยครับเพื่อนครับ เออ bet สูงแม่งเอาเรื่องกว่าว่ะพอ bet ต่ำแม่งโคตรกระจอกเลยครับเพื่อนครับอ่ะมา comeback มาแล้วครับเออหกร้อยกว่าแล้วฮะ อ่าขี่ช่องหนึ่งปะโถ สิบสองหมื่นครับเพื่อนครับมาเข้ามาหน่อยเพื่อนโอ้โห scatter มาแบบสองตัวสองตัวบ่อยๆแบบนี้นะ ต้องเข้าแล้วครับเพื่อนครับ ลองดูว่ามันจะเข้าไหมเพื่อนถ้าไม่เข้าเดี๋ยวผมย้ำ bet เลยนะโอ้โหสองตัวอีกแล้วเพื่อนครับ สองตัวปะโถ แต่ลายนอกแบบโอ้โหดูดิกินเป็นชุดครับเพื่อนครับหมับเข้าไปเพื่อนโอ้โหโคตรสวยโอ้โหเจโต สุดของแท้ครับเพื่อนครับแม่พอ bet สูงแล้วกูบันเทิงเลยครับเพื่อนครับดูดิมีแตกนอกมาอีกแปดร้อยยี่สิบสองบาทครับเพื่อนครับได้พันสามร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วฮะ มาจริงๆแบบนี้ก็เลิกได้แล้วเนาะแต่ผม เหมือนที่เคยบอกฮะว่าถ้ามี scatter สองตัวบ่อยๆเนาะผมว่ามันมีโอกาสประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเข้าครับเพื่อนครับผมขอลองย้ำ bet อีกสักรอบเนาะสามสิบหมุนฮะถ้ามันไม่เข้าในรอบนี้ก็คือผมพอแล้วฮะ โอเคเพื่อน มาเพื่อนโอ้โห combo ไม่สวยว่ะ ขอหนักๆเลยเพื่อนจัดเต็มมาเลยเพื่อนโอ้โหสวย หลังคาช่องหนึ่ง มาเพื่อน ดูสิฮะโอ้โหดอกนี้อีกแล้วเพื่อน ชอบจริงๆเลยเวลาแบบไออักษรจีนเขียวมาเนาะตัวนี้ตัวแพงครับเพื่อนครับยิ่งมาในแบบตัวคูณสูงๆเนาะโอกาสที่เราจะได้กำไรสูงก็ มีเยอะครับเพื่อนครับโอ้โหไม่ไม่ combo ต่อเนื่องครับเพื่อนครับ ไหนเพื่อน scatter scatter โอ้ย มาอย่างละตัวอย่างละสองตัวบ่อยๆแบบนี้มึงอะไรมึงจะเข้าเพื่อนเอ๋ยถ้าไม่เข้าคือเจ๊งครับเพื่อนครับไม่เล่นต่อแล้วเนาะพอแล้วฮะ ไหนล่ะเออ <laughs> ลองดูฮะมันจะเข้าไหมครับเพื่อนครับถ้าไม่เข้าอย่างที่บอกเนาะผมพอแล้วฮะไม่เล่นต่อเนาะไม่ฝืนแล้วครับเพื่อนครับได้กำไรจริงๆก็เราก็สมควรเลิกเนาะ เออถ้าเรื่องเล่นต่อครับเพื่อนครับอ้าวมาจนได้ครับเพื่อนครับนี่แน่นี่แน่อย่างที่บอกครับเพื่อนครับ scatter มาสองตัวบ่อยๆเนาะเราย้ำ bet เข้าไปเลยครับเพื่อนฮะมีโอกาสเข้าสูงครับเพื่อนครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะมาลองดูครับเพื่อนครับเข้ามาใน bet สูงมันจะจ่ายที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับเออดอกแรกมาเข้าไปสวยงามเพื่อนเอ้ยโอ้โหดอกนี้ ริวเบงต่อเนี่ยโอ้โหยังมีครับเพื่อนครับนึกว่าจะจบแล้วโอ้โหจบจริงๆว่ะอ่ะมาสามร้อยสามสิบบาทครับเพื่อนครับเจ็ดหมุนฮะ อือหือสวยห้าขีดเพื่อนหมับเข้าไปเพื่อสวยงามต่อเนื่องไหม โอ้โห combo ยังไม่สวยครับเพื่อนครับ ไม่ถึงคูณสิบสักทีเนาะถ้าคูณสิบมาแบบตัวเด็ดๆนะโอกาสแตกสูงครับเพื่อนครับไหนล่ะเพื่อนเออห้าขีดต่อเนื่องฮะห้าจุดด้วยหมับเข้าไปเพื่อเป็นแถวทั้งแถวครับเพื่อนครับ โอ้โหเป็นชุดเพื่อนมีวายแบบนี้หมับเข้าไปสวยงามครับเพื่อนครับโอ้โหจีนเขียวอีกแล้วครับเพื่อนครับ ไงล่ะอย่างที่บอกครับเพื่อนครับได้จีนเขียวมาตอนคูณสูงๆครับเพื่อนครับมีโอกาสแตกฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าบาทแล้วครับเพื่อนครับแบบนี้เรียกว่าแตกเนาะเออ bet ยี่สิบอย่างต่ำต้องพันห้าครับเพื่อนครับอ่านี้ได้มาพัน เจ็ดแล้วครับเพื่อนครับสวยงามยังมีต่อเนื่อง ยาวๆไปเพื่อนสวยหลังคาช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหไม่ลงมาวะหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้าบาทแล้วครับเพื่อนครับ สามหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับดูซิว่าจะจบที่เท่าไหร่ฮะ อ้าวอย่าพึ่งว่าวเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โอเคไม่เป็นไรครับเพื่อนครับต่อให้ว่าสามหมุนสุดท้ายเราก็ยังได้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทครับเพื่อนครับแบบนี้ก็พอดีกว่าครับเพื่อนครับอ่ะให้มันหมุนไปเนาะเดี๋ยวผมพอแล้วครับเพื่อนครับ มาเพื่อนสองหมุนสุดท้ายอ่ะลองดูฮะ โอเคยังมีอยู่ฮะแถมให้โอเคเป็นชุด เอออ่ะก็ถือว่าแถมให้ครับเพื่อนครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบนี้ฮะผมไม่เล่นต่อแล้วครับเพื่อนครับอย่างที่บอกเนาะได้กำไรแล้วเราก็ต้องเลิกครับเพื่อนครับอย่าไปฝืนเล่นต่อเนาะอ่ะในรอบนี้ก็ถือว่าเกมมาจองเวสองมาดีกว่ามาจองเวหนึ่งนะเออแต่ถ้าเข้าฟรีมาใน bet ต่ำนี่คือแบบเศร้าเลยครับเพื่อนครับได้มา เก้าสิบเจ็ดบาทจุดห้า ห้าสิบสตางค์ไหมเออพอเข้ามาใน bet ยี่สิบครับเพื่อนครับได้มา พันแปดร้อย กว่าแบบนี้ก็บันเทิงสิครับเพื่อนครับโอเคก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์เนาะไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสล็อต Channel เพื่อนครับไปแล้วฮะ bye ฮะ